สวัสดีครับผมครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม EP 2 ครับผม ยกกระดุ้งครับผม หมานบ่ โอ้ พอได้อยู่ครับผม พอได้อยู่ได้กินครับผม บรรยากาศครับผม หลังเขื่อน เขื่อนอยู่ข้างบนนู้นครับผม ยกกระดุ้งอยู่ข้างล่างครับผม ข้างใต้ เอา ลองเบิ้งครับผม บ่ถืกครับผม ตานี่ โอ้ พอได้อยู่ได้กินครับผม ฝนตกเมื่อคืนครับผม ตรงนี้แดดเนาะ เอา ลองเบิ่งดู แม่บ้านแช่น้ำแล้วครับผม ร้อน ดูครับผม ยายก็อยู่ฝั่งนู้นครับผม สองฝั่งครับผม คนยกกระดุ้งเยอะครับผม บ่มีฮอดปลาบาดนี่ บรรยากาศดีมากครับผม เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ